วิธีเราจะเปลี่ยนเพจของเราคือเป็นอย่างนี้นะครับผมคือ Facebook ผมตัวนี้เนี่ยมันจะเสี่ยงนะครับ มันเป็น Facebook ที่เกี่ยวกับขายไก่ มันจะเสี่ยงมากในการที่จะควบคุมของเพจตัวนี้ เพจตัวนี้ช่างจานดาวเทียมตัวนี้นะครับ ผมก็เลยว่าผมจะนำไปให้ Facebook อีก Facebook หนึ่งเป็นตัวคุมนะครับ พอเรามาที่หน้าเพจของเราแล้วก็ไปที่ดูแดชบอร์ดนะครับ พอดูแดชบอร์ดเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่าสิทธิ์การเข้าถึงเพจนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะครับ ก็คือเพิ่มใหม่ กดที่คำว่าเพิ่มใหม่นะครับ แล้วบอกว่าถัดไป ผมจะมากำหนดตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ Facebook ตัวใหม่ของผมให้มันมาควบคุมกับเพจตัวนี้ เราหา Facebook ของเราที่มันดีที่ไม่เคยผิดกฎนะครับ ผมจะให้มันอยู่นะครับ จะให้มันควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็กำหนดอนุญาตให้บุคคลนี้มีสิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์ผมก็กดให้สิทธิ์การเข้าถึงนะครับ จากนั้นก็ใส่รหัสนะครับผม รหัส